นิ่งมาก็ เอาละครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชม เต็มปากท่านผู้ชมตัวนี้ ปลาในทองนะครับผม สุดยอดเลย สวัสดีครับพบกับช่องวิถีชีวิตคนบนดอยเปาอีกเช่นเคยนะครับผม ซึ่งวันนี้ก็มาหมายเดิมนะครับซึ่งคลิปก่อนมาก็ เจอไซส์ไม่ได้นะครับผม ขอหักนะครับวันนี้ผมก็ได้ตีเบ็ดอะไรเรียบร้อยนะครับวันนี้ก็มาสายหน่อยนะครับ จากบ้านมาก็สิบโมงกว่านะครับผม มาถึงนี่ก็ จะสิบเอ็ดโมงกว่าแล้วนะครับผม วันนี้ก็เอามาห้าหลังนะครับ พันสิบฟุตสี่แล้วก็เก้าฟุตหนึ่งนะครับผม ไปลุ้นไปชมกันเลยนะครับ เอาละครับท่านผู้ชม เอาละครับท่านผู้ชม ยอดเลยท่านผู้ชม เต็มปากท่านผู้ชมตัวนี้ ปลาในทองนะครับผม สุดยอดเลย นะครับท่านผู้ชม โอ้โหปลาดุกครับ ปลาดุกไซส์ใหญ่ วิ่งก็ไม่มี โอ้ย ดูท่านผู้ชม หลุดไปแล้ว มันของนี่ลูก <laughs> โอ้ย หลุดอีกแล้ว ตรงนี้นะครับผม ปลาดุก ตอนนี้ผมก็ได้ กลับมาถึงบ้านท่านผู้ชมปลาในทอง ตัวนี้มีโลสามนะครับผม ก็พอที่จะ นึ่งอยู่นะครับผม ไซส์นี้ก็ ถือว่าได้นะท่านผู้ชมเนาะ ส่วนผมจะ เนื่องผมก็เอาตอก วางตรง ก้นไหนี้นะท่านผู้ชมแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับผม แล้วก็ ยกปลาลงไปนะครับ แบบนี้นะครับ ที่ผมใส่ ตอนนี้คือเดี๋ยวเวลา ปลาสุก แล้วก็จับ สองข้างเลยนะครับผม จับแบบนี้นะครับ มารวบกันแล้วก็ หิ้วออกแบบนี้นะครับผม มันก็จะ ไม่ร้อนมือนะครับผม จังซีเดอร์ ตอนนี้ผมก็ได้ยกปลานึ่งมานะครับท่านผู้ชมดูนะครับผม ตอนนี้ก็ มืดแล้วนะครับดูในห้องครัว แทบจะมองไม่เห็นแล้วนะครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้เรามา กินข้าวด้วยกันครับตอนนี้ก็ทำ กลับมาก็ทำนู่นทำนี่เสร็จก็ นึ่งสุกก็ตอนนี้ สองทุ่มกว่านะท่านผู้ชม ก็ไม่มีไฟฟ้าแผงโซลาร์เซลล์แล้วก็ จุดเทียนกินข้าวนะครับ ไงเรามากินข้าวกันนะครับผม ตอนนี้ก็หิวมากแล้ว ก็กลับมาค่ำไม่ทันทำอะไรท่านผู้ชม อือหือ นี่ครับท่านผู้ชม นึ่งมาก็ แบบนี้นะครับผม น่ากินมากท่านผู้ชม ตอนนี้ผมก็ได้กินอิ่มแล้วท่านผู้ชมถ้า ท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องวิถีชีวิตคนบนดอย เปาด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็ คืนนี้ก็เหมือนกับว่าฝนจะตกนะครับตอนนี้ฟ้าก็ ร้องมากเลยนะครับท่านผู้ชมยังไงก็เจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ ตัวโลโลสามก็นี่ก็จะเป็น ตัวยาวนะท่านผู้ชม ปลาทองตัวยาวนะครับผม ยังไงเดี๋ยวก็ไปนึ่งกันเลยนะครับผม